ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมากินชาบูอีกแล้ว เราอยู่กันที่ร้าน Shabu de bear ค่ะ ร้านนี้เขาเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ วันนี้เราเลือกเซต ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เราเลือกน้ำซุปนะคะ เป็นซุปสุกี้ยากิกับซุปต้นตำรับ Shabu de bear ค่ะ สำหรับน้ำจิ้มนะคะ มาทั้งน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มปอนสึค่ะ ที่เรากินร้านนี้นะคะ เพราะว่ามีทั้งหมู มีทั้งเนื้อ แล้วยังมีซูชิด้วยค่ะ อย่างอันนี้เป็นหมูเด้งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สนุกเลยละค่ะ ส่วนจานนี้เป็นเนื้อหมูคุโรบุตะค่ะ โอ้โห เนื้อนุ่มๆเลยละค่ะ ส่วนนี้เบคอนหมูดำ อื้อหือ ใครชอบกินมันก็ต้องจานนี้ละค่ะ สายเนื้อไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ เพราะเขามีทั้งเนื้อวัววากิวเจแปน กับเนื้อวัวของ ยู เอส เลยละค่ะ ส่วนอาหารทะเลนะคะ ก็มีทั้งกุ้ง ปลาดอลลี่ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ แต่พลอยไม่ได้สั่งนะ พลอยสั่งมาแต่กุ้งสดค่ะ ก็ใส่ตะมุตะมินิดนึงนะคะทุกคน ขอวนกลับมาที่หมูเด้งกันบ้างดีกว่าค่ะ เนื้อเขาเด้งนุ่มจริงๆเลยละค่ะ อันเนี้ยพลอยชอบมากๆเลย ส่วนคุโรบุตะนะคะ หั่นมาบางกำลังดีเลยนะ พลอยแอบชอบเนื้อบางๆนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันสุกไวแล้วก็ได้กินทันใจค่ะ พลอยเป็นคนชอบน้ำจิ้มปอนสึอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าร้านนี้ทำปอนสึออกมาได้อร่อยมากๆเลยค่ะ อ๋อ ที่ Shabu de bear นะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เน็ต ถ้าจ่ายเงินสดนะ แล้วที่สำคัญรวมน้ำแล้วนะคะ มีชาเขียวกับเอสโคล่าค่ะ แต่ถ้าใครสั่งน้ำเปล่าก็จะเพิ่มขวดละ สิบเก้า บาทค่ะ มาถึงสิ่งนี้ค่ะ สิ่งที่พลอยรอคอย ก็คือเบคอนหมูดำนั่นเอง ดูความมันสิคะ โอ้โห มันต้องนุ่มละมุนลิ้นมากๆแน่ๆเลย ความเด้งดึงที่แท้ทรูค่ะ คอลลาเจนทั้งนั้น จิ้มกับปอนสึ อื้อหือ อย่าบอกใครเลยว่ามันอร่อยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นหมูนุ่มนะคะ อันนี้พลอยเฉยๆนะ แต่ก็แบบนุ่มๆดีค่ะ สายเนื้อวัวอย่าเพิ่งงอนค่ะ ซ้ายมือนะคะเป็นเนื้อวัว ยู เอส ขวามือเป็นเนื้อวัววากิวเจแปนค่ะ สำหรับ A แล้ว A ชอบเป็นตัววากิวเจแปนมากกว่านะคะ เพราะว่ามันนุ่มแล้วก็ได้เนื้อมากกว่าค่ะ ที่ Shabu de bear นะคะ เขาจะมีเวลาให้รับประทานอาหารนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนั่นเองค่ะ แล้วเราสามารถเลือกน้ำซุปนะคะ ได้ สอง ซุป สอง สไตล์ในหม้อเดียวค่ะ เขามีน้ำซุปถึง ห้า แบบเลยนะคะ อย่างที่พลอยบอกว่าพลอยเลือกเป็นต้นตำรับ Shabu de bear กับสุกี้ยากิ แล้วเขายังมีซุปใสสาหร่าย ซุปต้มยำกุ้งน้ำข้น แล้วก็ซุปหม่าล่าด้วยค่ะ พักจากชาบูก็มาต่อกันที่ซูชิกันบ้างดีกว่าค่ะ ร้านนี้เขามีซูชิให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะคะ ใครชอบแซลมอนก็สั่งแซลมอนค่ะ ส่วนนี้ค่ะ เนื้อกับกุ้งค่ะ สายเนื้อต้องสั่งนะคะ ซูชิวากิว burn ค่ะ ส่วนสายแซลมอนก็แซลมอนโรไส้ชีสค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือยำแซลมอนค่ะ ตัวนี้พลอยบอกได้เลยว่าแซ่บจี๊ดจ๊าดได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ นอกจากซูชิเนื้อที่เอสั่งมาแบบรัวๆ รัวๆแล้วก็ยังมีนี่ด้วยค่ะ แซลมอนซูชินั่นเอง ตัวนี้เป็นแซลมอนซูชิแบบ burn ไฟนะคะ เขามีซอสหลากหลายเลยละค่ะ
อร่อยไหม
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านชาบูนะคะ ที่ตอบโจทย์ คนที่อยากกินชาบู แล้วก็อยากกินซูชิไปพร้อมๆกันค่ะ ด้วยราคาเริ่มต้นที่ สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า และ เจ็ดเก้าเก้า แบบเน็ตแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ